สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการ แยกหนูตัวผู้ตัวเมียครับ เขาดูกันยังไงครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับ เรามาดูครับตัวผู้ตัวเมียดูยังไงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่น่าจะชัดนะครับ นี่ครับ เอาวิธีจับครับ เอาผาขาพาดขอบบ่อนะครับ เพื่อไม่ให้เขาหันกลับมากัดเราครับ นี่ครับ สังเกตตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงตรงนี้เป็นอวัยวะของตัวผู้นะครับ นี่เขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆรูปหัวใจครับ แต่ จะไม่มีช่องคลอดอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นเรียบๆไปเนาะ นี่สำหรับวิธีดู หนูอายุเดือนหน่อยๆครับ เดือนกว่าๆครับ แต่ตัวผู้ตัวเมียหนูตัวใหญ่ก็ น่าจะเห็นชัดอยู่นะครับ นี่เรามาดูหนูเดือนกว่าๆนะครับ นี่ครับ มือใหม่ดูให้เป็นครับ สำคัญมากครับ เพราะว่าวิธี การผสมพันธุ์ก็ต้องใช้ตัวผู้ตัวเมียครับ ถ้าเกิดว่าตัวผู้กับตัวผู้มันยังไงมันก็ไม่ท้องครับ แล้วก็ตัวเมียกับตัวเมียยังไงก็ไม่ท้องครับผม แล้วก็ เวลาเรา ถ้าเราแยกตัวผู้ตัวเมียออกไม่หมดนะครับ สองเดือนครึ่ง เขาอาจจะท้องในบ่อเดียวกันนะครับ ในวิธีนี้ไม่แนะนำครับ จะเป็น ทำให้หนูเขาเลือดชิดนะครับ นี่ครับสำหรับหนูตัวเมียเนาะ นี่ครับ สังเกตได้ชัดแล้วครับ นี่ตรงนี้ครับจะเป็นสามเหลี่ยม เนาะ ตรงนี้แล้วก็มีรอยรูปิดอยู่ครับ ด้านบนนี่คือช่องคลอดของเขาครับ นี่สังเกตได้ง่ายหนูตัวเมียครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเขาถูกผสมแล้ว ตรงนี้เขาจะเปิดครับ จะเป็นรูที่สามเนาะ ชัดไหมครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรูที่สามของเขาครับ เราสามารถฉีกออกได้นะครับ แต่ว่าไม่ไม่จำเป็นต้องฉีกครับ นี่สำหรับหนูตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ดูง่ายๆครับ นี่ครับ ก็จะให้ดูความต่างนะครับ ชัดๆเลยครับ ตัวผู้กับตัวเมียเนาะ ได้ครับ มันหยอกกันแล้วครับ ก็ สังเกตได้ง่ายครับ หนูตัวผู้เขาจะไม่มีรูที่สามครับ จะไม่มีช่องคลอด แต่ตัวเมียจะมีช่องคลอดครับ นี่ครับ ดูกันชัดครับความต่าง ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวเมียครับ ฝั่งขวาจะเป็นตัวผู้นะ ก็จะประมาณนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ มือใหม่ทุกคนครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆใน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณครับ